ที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าเราจะเป็นผู้หญิงเราต้องเป็นผู้หญิงจากภายในเลย
ค่ะ
เราต้องรู้สึกจริงๆ เป็นจริงๆ เนี่ย เห็นไหมหนูยังต่อยอยู่เลย นี่นะ เวลาหนูจะตบนะลูกเกรงมือนะ อย่ากางอย่างนี้นะ เกรงมือแบบนี้ แล้วหนูฟาดมาเลยลูก ตรงเนี้ย เน้น
หนูกลัวจริงๆค่ะแม่หนูไม่กล้าทำหรอกแม่
ๆมันทำได้ลูก เบาไปหน่อย
เบาเหรอคะ
เบาลูก แล้วเมื่อกี้พี่สอนว่าไง
ไม่ไงคะ
เดี๋ยวเอาไป อยู่กลางก่อน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ วันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่น่าสนุกมากสำหรับตัวดิฉันเอง เพราะว่าจะให้ปิงลี่ของเรานะคะปิงลี่เฟมัสหรือฮะหนงมาแล้ว หรือพี่วัดของเราเนี่ยสอนน้องโยชิเป็นผู้หญิง1วันนะคะ น้องโยชิเนี่ยพูดตามตรงว่าเขาเนี่ยยังมีจริตที่ไม่เหมือนผู้หญิงมากพอเราก็เลยจะให้ปิงลี่เนี่ยสอนเขาเป็นผู้หญิง ขออนุญาตเรียกทุกคนว่าเด็กป่านะคะ เพราะว่าใครที่อยู่ด้อมฉันเนี่ยฉันจะเรียกว่าเด็กป่า คือมันต้องมีชื่อด้อมหน่อยเด็กป่า วันนี้ก่อนไปนะคะฟิโรเน่นะคะครบรอบ 8 ปีนะคะเขาออกลายสินค้ามาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิโรเน่พลัสนะคะที่หลายๆคนรู้จักนะคะ อันนี้นะคะเป็น keyword ง่ายๆเลยนะคะ 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ เพื่อความละมุนนะคะ และนี่ค่ะตัวใหม่นะคะ Body Rejuvenation Gel นะคะ เป็น Body Gel ของฟิโรเน่นะคะ เพื่อความชุ่มชื่นนะคะ และลดริ้วรอยนะคะ ผิวของเราก็จะมีความเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ เวลาแบบผู้ชายจับผิวเนี่ยก็จะมีความนุ่มนะคะ ดู แล้วกลิ่นหอมมาก ถ้าทาแล้วอ่ะจะรู้เลยว่าผิวของเรามันชุ่มชื้นจริง แล้วก็มีความแบบว่านุ่มนะคะ ดูไม่กร้านนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือสาวเพศสองนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นฟิตเจลนะคะ อันนี้จะเป็นการทานครั้งแรกของมิกเนาะ ซึ่งเป็นตัวคุมหิวที่เห็นผลได้ดีมากนะคะ กับอดีตแฟนพี่นัทนั่นเองพี่ต่อผอมมาก หลายคนอาจจะแบบว่า อุ๊ย พี่ต่อเนี่ยผอมเพราะว่าอกหักจากพี่นัทหรือเปล่า จริงๆ พี่ต่อผอมก่อนที่พี่นัทกับพี่ต่อจะแบบว่าเป็นเพื่อนกันอีกนะคะ นี่แพ็กเกจจิ้งน่ารักมาก ใช่ไหมแล้วทานง่ายมากเธอฉีกอย่างนี้ใช่ไหมโอ้วะเนี่ยออกมาเลย แล้วทำง่ายมาก ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถ add Line หรือเข้าไปในเพจทักไป IG นะคะ ตรงนี้เลยนะคะของฟิโรเน่นะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลย เพราะพรีเซนเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถการันตีถูกการันตีว่าแบบคุณจะละมุนได้อย่างแน่นอนนะคะ ฝากด้วยนะคะกับฟิโรเน่พลัสค่ะ หรือสามารถดูดิฉันเป็นตัวอย่างก็ได้ เพราะว่าหลายปีที่ใครติดตามกันมาเนี่ย ส่วนหนึ่งของความสวยนี้นะคะ ก็ต้องยกให้ฟิโรเน่อย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าพี่ปิงจะสอนพี่โยชิเป็นผู้หญิงยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการให้นมนะคะ วันนี้
วันนี้มีภารกิจคือกูนัดเนาะไม่ใช่นมปลาคาร์ฟอะไรล่ะมึงมีน้ำนมเหรอ
มาให้นมปลาคาร์ฟเหรอ แล้วเอากูมาให้ปลาคาร์ฟดูด
แหมเมื่อกี้กูบอกว่าปิงเอานิ้วยื่นสิถกกระโปรงทำไม
<laughs>
จะให้ปลาคาร์ฟดูดอะไร
ไม่เคยอย่ามาทำแบบนี้เดี๋ยวเขาก็อนุรักษ์สัตว์มาจะเจอกูอีก
นี้ มีสายตรงมาจากน้องคนนึง
ว่า
คือน้องอะอยากละมุนอยากเหมือนผู้หญิงกูก็เลยบอกว่าได้เลยเดี๋ยวแม่ให้ตัวแม่สอนการเป็นผู้หญิง1วันลูกเดี๋ยววันนี้น้องเขาจะปรึกษาว่าทำยังไงให้ดูละมุน
มีอยู่สองช้อยที่กูคิดนะไม่โยชิก็อีน้องคนนั้นนะอีชาร์กอะคือไม่สวยมากแล้วมาสอนกูแล้วกูไปสอนนะก็ต้องเป็นแบบ
ไม่วันนี้มึงสอนเขาเลย
หรอ
ใช่
เป็นผู้หญิงได้แบบกู
พร้อมหรือยังเราไปหาน้องเขากันเพราะน้องบอกว่าหนูไม่กล้าเดินมาหาแม่แม่ระหว่างทางกลัวคนเขาจะมองกลัวแบบพวกผู้ชายมันแซวเพราะว่ายัง
ไม่มั่นใจ
ไม่ได้มั่นใจแบบว่าถ้าหนูรู้สึกว่าหนูเหมือนผู้หญิงสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
หนูจะแบบมีความรู้สึกเดินมาหาแม่แม่ให้แม่แม่เดินมาหาหนูได้ไหม
ได้พอเราเดิน
แล้ววันนี้เขาบอกว่าเขาแต่งตัวไม่ค่อยดีด้วย
มาหมดแล้วเราเฉิดฉายผู้ชายเห็นกันหมดละ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเดินให้ดูแมตช์หนึ่งก่อน ไปเลยปั๊บเป็นไงเอวพอกเอวพอกเอวพอกเอว อีปิ้งเหมือนเป็ดรันนั้นเลยอ่ะ
แล้วไม่เดินมา
ทำตัวเป็นผู้หญิงน่ารักไปช่วยคุณพี่หน่อย ไป
เดี๋ยวก็ให้คุณตุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเอากล่องลุงพี่เขาไป
อยากเพลงเมื่อวานก็รู้สึกมาด้วย
สนับสนุนนะคะ
เพลงอะไรดีครับ
เพลงอะไรก็ได้เขาเป็นนักยกน้ำหนักอะค่ะเพลงอะไรที่มันปลุกใจเขานิดนึง
วาย
แล้วเมื่อกี้คุณพี่เขาร้องเพลงให้มึงอะเชือดฉัด
เชื่
อ๋อเหรอนึกว่าเชือด
อฉัน
ไป เหมยหัวแล้วเหมยหัวมาแล้วโชจีนไป ชะชะ
ยังนึกไม่ออกเลยเพลงอะไร
เสกโลโซให้เลย พี่เขาเปิดเสกโลโซ
จริงด้วยอ่ะ
ไป <laughs> เกิดอะไรไป
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
โอเยด้วยโอเย
ทุกคื
เหมือนผู้หญิงมาก
นโอ้ยแย่ เหมือนเลยเหรอ
เหมือนผู้หญิงมาก
งั้นเดี๋ยวเอาโยชิอะ มายืนร้องเหมือนกัน เดี๋ยวดูเลย
ไปหาน้องเขาดีกว่าป่ะ เซ็กซี่มากแต่สะโพกเตลิดเดทไปหน่อยดูดิ เนี่ย
ว่าอีสัตว์
ทำไมสะโพกมันเตลิดเดรสอ่ะเพื่อนสาว
หญิงแท้
อีกแล้วสะโพกเตลิดเดทออกมามึงดูดิ
เนี่ย
ไม่แล้วเลือกกางเกงด้วย
เตลิดเกงซับอีกบอกแล้วว่าให้ซื้อสะโพกขาสั้นไปซื้อสะโพกขายาวทำไม
โป เราเป็นผู้หญิงไงเรากลัวโป๊ไปหมดนึกออกปะ
แล้วมันกี่แป๊บนึงนะแล้วเมื่อกี้กี่ layer
สี่
ถ้าเป็นขนมปังกูอิ่มเลยนะหลายชั้นเกิน
คือถ้าสมมติจะเย็ดกับผู้ชายจริงๆอ่ะมีเหนื่อย
ก่อนเหนื่อยอ่ะข้างในอับสอนสวรรค์ขยันยิ่งน่ารักไหมตัวจริง
ถ่ายเซลฟี่ได้ไหม
ได้เออ
ได้ค่ะได้ค่ะ
มึงเหมือนผู้หญิงจริงๆด้วยเอางี้ชอบเขาเพราะว่าเขาเหมือนผู้หญิงหรือว่าเหมือนเพื่อนพ่อ
เขาดูเป็นนักสู้เลยอ่ะ
โอ้ย
เหนื่อยว้ายมาแล้ว
สวัสดีค่ะมาถ่ายคลิปเล่นๆว่างๆเด็กใหม่หนูเหมือนผู้หญิงปะ
มาถ่ายคลิปงานเนี้ยเหรอ อ้าวไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
เอ้ยเด้อ
ไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ
ไม่รู้เลยนี่ก็ดูไม่รู้เลยนะ
ไปทำอะไรมานะเด็กจังเลยเนี่ย
ก็ใช้ครีมลูกอีฟมึงอย่าตัดทิ้งนะ
เออ ถ้าแม่เจอโยชิกันนี่
โอ๊ยอันนี้สวยกว่าโยชิเอก
ใครก็บอกแล้วมึงจะไม่ให้กูเชื่อได้ไง
เดี๋ยวรอตอนโยชิมาถามดีกว่ากูอยากรู้ว่าพี่หอมพูดว่าอะไร เอาแค่กูกับคนดูที่รู้กันแล้วพี่หอมกลัวมึงจะเสียใจแล้วต้องไปบำบัด
แล้วมึงจะเอากูมาสอนโยชิทำไม
ฟังนะแล้วมึงไปยืนตรงนั้นหมาจะจีบมึงเอานะนะ แล้วกูมากวนแม่เขาอ่านสคริปต์เนี่ย
ใช่ใช่
เขาทำได้เขาเป็น professional
อะไรนะ
โปรสนุก
พี่หอมเขามีผลิตภัณฑ์เขาจะจ้างมึงเวโปรตีนอกไก่
ฉันทำครีม
ไม่แล้วเวโปรตีนไม่จ้างเหรออกไก่ตีน
อกไก่ดิบเราหาคนที่กินอกไก่ดิบได้อยู่
ต้มมาจากโรงงานหน่อยได้ไหม
มาถึง
วันนี้น้องโยติดต่อมาเพื่อจะมาเรียนรู้การเป็นผู้หญิงหนึ่งวันกับพี่ปิงลี่
แล้วกูนั่งทับโทรศัพท์น้อง
จอแตกไปแล้ว
มึงไปนั่งทับโทรศัพท์เขาจอแตกทำไมอ่ะ
เขาลากกูอยู่ดีๆเขากระชากแขนแล้วดึงมาเลย
ใช่เป็นพยานได้
เนี่ยเห็นปะหนูมีพยาน
เป็นพยานว่านั่งทับจอแตก
เอาไงดีนี่จะเขาเอากูไปเป็นเด็กในสังกัดแล้วความละมุนของกูอะ
มีมงไหมเด็ก
มี
บ้านวันเดอร์แกรมมีชื่อว่าละ
วันเดอร์แกรมเลยเหรอ
ต้อง วันเดอร์แกรมเยเปเป็นคนตั้ง
เออแต่อีเฟรมาตั้งชื่อกูแต่คนไม่เรียกกูแบบอันนี้ละเรียกเฟรมาไปละ
อันดับแรกเลยคือต้องมีตำแหน่งมีมงการันตี
แน่นอนค่ะ
ถ่ายแบบปฏิทินบ้านเราคือจะมีเอสมอนโยชิ
เฟรมวอ
บุ๊กเฟรมวอลเราคิดว่าเราสู้เขาได้ไหม
สู้ได้
ก็จริง
ไล่ต่อยให้หมดเลยทุกคนน่ะ
เมื่อเห็นไหมสู้ด้วยการต่อสู้จริงๆนะ
<laughs> แล้วจริงไหมที่บอกว่าห้ามเด็กในบ้านมีผัว
ไม่จริงไม่จริง
ฟังนะอีเนี่ยมีได้คนเดียว
เห็นไหมเพราะว่าอะไรรู้ปะพี่ตินจริงๆแล้วควรจะต้องรู้จักกับฟิโลเน่ก่อนอันดับแรกเลยเพราะให้เด็กในบ้านแบบฟิโลเน่
พี่ว่าถ้าเป็นน้องเฟรมไม่รับค่ะ
งงแม่อ่อมอ่ะ
แล้วเมื่อกี้เสียงมึงเหมือนผู้หญิงกว่าอีนี่อีกอะ
โอ้โห อะไรนะคะ
หมาพูดได้เลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ปิงน้องที่เขาอะจะมาปรึกษาว่าทำยังไงให้แบบว่าละมุนเหมือนผู้หญิงมาแล้ว
คือหนูเครียดมากค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะตั้งใจอยากจะเป็นผู้หญิง คือตอนเด็กๆก็อยากจะประกวดมิสทิฟฟานี่เลยตั้งใจเลยก็เลยอยากจะมาสอบถามว่าถ้าจะเป็นผู้หญิงละมุนนีอ่ะจะต้องทำยังไงบ้าง
เลย
แนะนำจากรุ่นพี่ที่เป็นกระเทยด้วยกัน
ได้แล้วหนูจะได้ความรู้แน่ๆวันเนี้ยเตรียมตัวเลยหนูพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
หลักสูตรพี่มันค่อนข้างที่จะ ยากสักหน่อย
แต่ได้มาตรฐานแน่นอน
แต่ได้มาตรฐานแน่นอนเพราะว่า
อย่าคุมมาอย่าคุมมาอย่าคุมมา
เออ
สูตรรุนแรง
แล้วเสียงน้องอะเอาพูดตามตรงว่ากูฟังอะไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงมึงทำให้น้องดู
หนูลองพูดเสียงแบบใหญ่
สวัสดีครับ
ไม่ได้แบบเนี้ยผู้ชายก็ไม่ชอบใครเห็นเขาก็กลัว
อืม
เราต้องพูดยังไงคะ
อีกหน่อย ใกล้ละ เนี่ยอย่างนี้ผู้ชายชอบ
อะไรแบบมึงทำอีกทีนึง เหมือนร่างทรงที่มีกุมาร
ได้เดี๋ยว ใช่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินเลยล่ะเสียงลื่นๆลูก
อันนี้มีหลายด่านมากที่น้องโยชิต้องทำเนาะให้ดูละมุน
โอ้ยหนูเห็นแต่แบบว่าการ
ใช่ปะ
train ที่เวเนซุเอลากว่าจะเป็นนางงามที่ประเทศไทยครูปิงลี่สอนการเป็นผู้หญิง
ใช่ไหม นี่ก็ที่แรกเหมือน
อ่ะ
มีเปิดคอร์สหรือ
กัน
เดี๋ยวอันดับแรกเคยไปวัดฮอร์โมนไหม
เปล่า ไม่เคยค่ะ
อ่ะแล้วจะไปละมุนได้ไงเดี๋ยววันนี้พี่ปิงลี่จะพาหนูไปเช็คระดับฮอร์โมนของหนู
อ๋อ
นะคะ ว่ามีความเป็นผู้หญิงสูงขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เลยไปมา
แม่แต่วันนี้งานเร่งด่วนหนูก็ไม่ได้มีอะไรจะให้แม่หรอกก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่หนูกินอยู่อันแรกก็คือนี่จะรีบฟิตแม่
เจลลี่ฟิต
กินไปก็จะคุมหิวอยู่ท้องยาวนานอันนี้บิโลเน่พลัสนะคะ
คือในพาร์ท
ฮอร์โมนจากธรรมชาติหนูกินอยู่
ธรรมชาติเหรอ
ธรรมชาติ
จากนันนิสาเหรอ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น body gel นะคะบำรุงนี่เอาไปเลยให้ไปครบเซตแม่
เลิศมาก
เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆเป็นแบบค่าคอร์สเรียนโปรดรับลูกศิษย์คนนี้ด้วยเถิดข้าพเจ้าขอคารวะครูปิง
ข้าวก็เรียน
โอ้โห
ได้ถ้าในเมื่อเจ้ามาขอร้องข้าแบบนี้แล้วก็อันดับแรกเลยไปวัดค่าความเป็นผู้หญิงกันก่อน
ว่าระดับฮอร์โมนที่แบบสูบฉีดเลือดปะ
ใช่แต่ว่าวิธีของพี่มันง่ายกว่านั้น
อ๋อ
หนูไม่ต้องเจาะหรือเติมฮอร์โมนโดยเส้นโดยอะไรเลยเห็นปะ
มาครับจานเราเริ่มเลยปะคะ
ปาปิงเดี๋ยวเครื่องพร้อมละ
ไป
เอาเลยไปเร็วน้องโย
พี่ปิงแล้วอันนี้มันจะวัดยังไงอ่ะมันน้ำหนักหรือเปล่า
ฮอร์โมน
มันเป็นระดับฮอร์โมนมันวัดฮอร์โมนโดยตรงหนูใส่แค่เหรียญเข้าไปปุ๊บนะ
นี่นะคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูปุ๊บชั่งน้ำหนักหรือเปล่ามันคล้ายกันมึงต้องแนะนำความแตกต่างอะมันมีสี
ค่ะ
ตัวเลขมันเยอะเนี่ยฮอร์โมนความเป็นผู้หญิงอะสูง
แดงเลยปะ อ่ะเอางี้ให้น้องโยก่อน
หนูใส่ตังไป
ปึ๊บ
1 บาทเห็นปะเสียแค่ 1 บาท
ปึ๊บ มาแล้วอุ๊ย
52.9 53 ตีไป
53 เยอะอยู่นะ
อ่ะฮะ ฮอร์โมน 53
53ก็ครึ่งครึ่งชายครึ่งหนึ่งแบบมีความเป็นผู้หญิง
เออ
2.9
จาก100เนาะ
จาก 100รู้เด็กร้องเลย
อ่ะเดี๋ยวดูตัวแม่ไป เตรียมขึ้นเลยเด็กกลัวมึงแล้วไปปึ๊บ โอ้
เนี่ย
โห
70
ถึงว่าละมุนมาก
ที่ มุนเลยละมุนละมุดสุดๆ 69.5 ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ไม่ได้อ้วนนะฮอร์โมนผู้หญิง
อัน
เลยเหรอ
เลยไหนๆแล้วก็ แต่ก็เนียนอยู่นะมันไปเลเซอร์มาหรือเปล่าแต่ก็ทาไปก่อน
เออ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  <laughs> ทาอีก
แล้วเนี้ย
ก็ละมุนแล้วไงถูกปะ
ของแม่
ของแม่
อืม
แต่ไม่ละมุนของคนอื่นเหรอ มีอีกด่านปะเดี๋ยวได้เจอ
ยังไม่หมดเหรอ
ยังยังยังหนูยังไม่ผ่านบททดสอบ
ยังความเป็นผู้หญิงเราจะไม่หมดแค่นี้
โอเค
หนูต้องเรียนรู้อีกเยอะลูก
ได้ค่ะแม่
ไปทำอะไรลูกหยุดไม่ได้
กินแตงเลยแม่
วาง เลิกเลิกเลิกตระกูลแตงไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ลดฮอร์โมนมาล้างสารนี่อันนี้คนแก่เขาถือกัน
ฮอร์โมนที่เรากินไปมันจะขับออก
ใช่
อ๋อถึงว่าแหละชอบกินแตงไม่ละมุนสักที
กินแตงวัน1 กิโล
วันละลูกค่ะ
โอ้โหไม่มีละฮอร์โมนเพศหญิงตายหมดที่เพิ่มไปอ่ะเดี๋ยวหนูดูแม่นะ
แม่กินแตงไหม
ไม่กินเลยกลัวมาก
แอนตี้แตงเลยเหรอ
ใช่กลัวยิ่งกว่าพวกสักกินบวบอีก
อ่ะ
ไปไหนอะ
เดี๋ยวดูนะนี่
เออ
โอ้หมุนเป๊ะมากไปละกลับ
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้กางแขนนะไหลล้วนๆเลย
ใช่ไหม ไอ้เหี้ยเห็นไหมเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายเราเนาะว่าหลังจะกินอะไรอ่ะถามแม่นิดนึงหนูจะได้แบบว่าเป็นผู้หญิงแบบ100%
ได้ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นแค่70แต่ก็เยอะเยอะกว่าหนู
โอเคค่ะแม่
แต่งด้าวันเนี้ย
เราดูขาดิ ปึ๊บ ไม่จมไม่หายเพราะบังมิด
ไม่จม
มึงเหมือนไอ้นี่เลยอะแอนโทเนียมึงยิ้มใหม่ดิ
ไม่
เหมือนจริงๆเพราะว่านี่ไง
อ๋อ มีแค่เส้นเลือดอันเนี้ยนะที่
ใช่
ก็ภูมิใจก็ดูเหมือนหน่อย
แล้วมาตาลดาไม่เขินพ่อเลยวันนี้แต่งตัวให้พ่อด้วย
โยชิทำน่ารักคือน่ารักจริงๆอ่ะ
แล้วมึงทำดิ
ของกูเหมือนกวนส้นตีนเฉยๆอ่ะที่สำคัญที่สุดเลยถ้าเราจะเป็นผู้หญิงเราต้องเป็นผู้หญิงจากภายในเลย
ไหนลองทำดิแบบ
ค่ะ
เราต้องรู้สึกจริงๆเป็นจริงๆเนี่ย เห็นไหมหนูยังต่อยอยู่เลยเป็นผู้หญิงเขาเราตบได้แล้วเฮ้ย หนูทำไมไม่แบมือล่ะลูก
ต้อง
ต้องตบ
อ๋อเป็นผู้หญิงต้องตบ่
ใช
แม่ก็ไม่บอกว่าต้องตบ
สัญชาตญาณเราอย่าเป็นผู้ชายอยู่เลยเพราะเราอย่ากำหมัดต่อยหนูนี่เป็นผู้หญิงนะต้องอย่างนี้แบมือแบมือก่อน เก่งมือเยอะๆเก่งข้างนี้ข้างนี้ไม่ทำอะไรอย่าไปเก่งทำมือแน่นๆนะ กลางอย่ากลางเยอะเวลาฟาดถ้าเราเก่งมือเนี่ยมันเจ็บอยู่แล้วตบไปเลยเพี้ยแค่นี้ตบ
อ๋อห้ามชาร์จแรงต้อง
เวลาตบเห็นปะเวลาคนอื่นตบเขาจะตบกลางอย่างนี้นะอย่าตบอย่างนั้นนะลูกหนูตบหนูง้างมืออย่างนี้ตบ
ตบ เออ
จะเจ็บคูณ2
หรอ
อันนี้คือผู้หญิง 100% พี่ก็ไม่อยากให้หนูไปอ่อนแอที่ไหนเพราะถือว่าเป็นลูกศิษย์พี่แล้ว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่นะเวลาหนูจะตบนะลูกเกรงมือนะอย่ากางอย่างนี้นะเกรงมือแบบนี้แล้วหนูฟาดมาเลยลูกตรงเนี้ยเน้นๆเพราะว่าถ้ามันเป็นผู้หญิงตบเนี่ยนะตรงเนี้ยมันเป็นจุดอ่อนนึกออกปะแล้วมันก็จะเจ็บมากๆแล้วก็เอาตรงนี้เลยลูกนี้
หนูกลัวจริงๆค่ะแม่หนูไม่กล้าทำหรอกแม่
มันทำได้ลูก เบาไปหน่อย
เบาเหรอคะ
เบาลูก แล้วเมื่อกี้พี่สอนว่าไง
แม่คะ
เดี๋ยวเอาไป อยู่กลางก่อน เดี๋ยวพี่ไว้เอาสอนใหม่กันดีกว่า เดี๋ยวแบบพี่จะรู้สึกจะชาว่ะ
ไม่ไหวแล้วเหรอคะ แม่หนูยังไม่ได้เลย
เอา น้องโย น้องโย